รับชมคลิปกรุณาท่องนะโมสามจบแล้วฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ช่องปีใหม่ ดั้มซิ่งด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องปีใหม่ ดั้มซิ่งนะคะ วันนี้เรามีช็อตเด็ดมาให้ดูนะคะ เป็นรถขนทรายนะคะ ติดหล่มนะคะ เพราะว่าทางมันแคบนะคะ ตกท้องร่องทางนิดนึงนะคะ เดี๋ยวให้คุยกันก่อนว่าจะเอาขึ้นกันยังไงนะคะ แล้วตอนนี้รถแมคโครก็ยังไม่มานะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันตอนที่แมคโครดันตูดดีกว่าว่าจะขึ้นหรือเปล่าและจะเอาตัวไหนมาดันนะคะ จริงๆก็เห็นไหมทุกคน ล้อนี่หายไปล้อหนึ่งเลยนะ เห็นไหมคะ ทางมันแคบจ้ะ เดี๋ยวหนูสิให้เบิ่ง เห็นไหมคะ ทางก็คือเสมอตัวรถเลย แล้วก็มีรถอ่าฉลับนิดนึง เพราะว่าทางมันแคบจริงๆ แคบมากนะ หกล้อยังเสมอตัวรถเลย แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูตอนที่ว่าดันตูดขึ้นดีกว่านะคะ เดี๋ยวเรารอแมคโครกันแป๊บหนึ่งก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะแมคโครก็มาถึงแล้วนะคะ อยู่กับเจ้าดูซานนะคะ ดี เอ็กซ์ สองร้อย เอ นะคะ ประจำทีมงานเงินล้านนะคะ ก็จะเป็นอ่าเสี่ยเก่งนะคะที่ขับ นั่นรถล้อนะคะอยู่ทางนู้นนะคะขนทรายเราไปคุยแล้วอ่าจะบอกว่ายังไงทางมันเบียด ตกท้องร่องทางนะคะ แล้วก็ติดเลย ด้วยความที่ว่าฝนตกช่วงนี้ฝนตกทุกวันนะคะ ทางก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ จากเท่าที่สอบถามนะคะเสี่ยเก่งมาบอกว่าถ้าจะเอาคันเล็กมา หนึ่งร้อยสี่สิบ มาน่าจะดันตูดไม่ขึ้นนะคะ งานนี้ก็เลยต้องเอาคันใหญ่ออกมานะคะ เจ้าสองร้อยนะคะ ดูซาน เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าขึ้นหรือไม่ขึ้น โอ้ก็น่าจะขึ้นแหละ คันใหญ่ซะขนาดนี้ แต่ข้างหน้าเนี่ยมันก็จะมีเสาไฟ แล้วข้างหลังก็คือจะเบียดเบียดมาก บอกเลยว่าเบียดเบียดสุดๆนะคะ เราไปดูกัน ตอนนี้ก็อยู่บนแมคโครไปที่เรียบร้อยนะคะ นี่กำลังจะดันตูดนะคะ ยังไม่ได้องศา กลับไปหมุนตัวนิดนึงนะคะ เนี่ยหนูนั่งอยู่ตรงนี้เลย นั่งเกาะติดสถานการณ์ก่อน ด้วยทางที่ว่าที่ทางมันแคบนะคะ แล้วข้างบนก็เอ่อจะเป็นสายไฟนะคะ นี่ แล้วก็จะมีโอ่งเริ่มแล้วนะคะ โอเค พี่คนขับขึ้นไปแล้วนะคะ หนูไม่รู้ว่าคลิปนี้จะสั้นๆ หรือว่าจะยาวนะคะ เพราะว่า เราไม่รู้ว่าจะใช้เวลานานหรือเปล่านะคะ ตอนนี้ฝนก็กำลังเริ่มลงเม็ดแล้วนะคะ รินๆนะคะ อ่า ไปเลยนะ ให้สัญญาณ โอ้โห ดันขนาดนี้ยังไม่ขึ้นน่ะ ทุกคน คือรถมันหนักมาก แล้วขนทรายมาด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่เขาจะ ถอยออกมาใหม่ แล้วเดี๋ยวดันใหม่นะคะ จริงๆอ่ะ ตอนแรกอ่ะที่ให้ดูอ่ะ ล้อมันก็จมลงไปเยอะนะคะ เยอะเลยแหละ ผ่อนเครื่องก่อน จมลงไปเยอะมาก เดี๋ยวอ่าพี่เขาน่าจะลงไปดูหน้างานก่อนว่าจะแก้ปัญหากันยังไงนะคะ น่าจะลงมาดูกันก่อน ว่าจะดันกันแบบไหนได้ ออกมาเลย ลุยเลยลูกพี่ มาเลย มาเลยอย่างเดียวนะคะ หน้าฝนค่ะ เป็นเรื่องปกติเลย บอกได้เลยว่า อึ๊บ อึ๊บ อีกนิดนึง อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว ไปเลยลูกพี่ ไปเลย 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 เรียบร้อยนะคะ ขึ้นแล้วนะคะ ไปแล้ว อ่า จริงๆทางเนี้ยเป็นทางที่พวกหนูจะต้องมาเทดินนะ เพราะว่าจริงๆถ้าวันนี้ฝนไม่ตกพรุ่งนี้จะขนดินกันแล้ว แล้วก็ เข้าซอยที่พี่เขาเลี้ยวเลย นั่นน่ะ เอาหัวเข้าไปอ่ะ พวกหนูก็จะไปเทซอยที่พี่เขาเอาหัวเข้าไปพอดี แต่บังเอิญว่าไม่รู้ว่าวันนี้ฝนฝนจะตกไหม แล้วก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าทางเข้าข้างในเนี่ยมันจะจมหรือเปล่า คุณตาบอกว่าเดี๋ยวก่อนนะอย่าเพิ่งกลับนะ เดี๋ยวรอดูข้างในก่อนมันจะจมไหมที่เท ข้างในน่าจะไม่จมนะ พี่เขาก็มาเททราย นี่จอดไว้นานเหลือเกินนะคะ ทีมงานเงินล้านนี่ สนิมขึ้นเลย อืม พี่เห็นหนูไหมหนูนั่งถ่ายคลิปอยู่ เดี๋ยวเรามารอ ดูก่อนว่าข้างในที่พี่เขาเข้ามันจะติดจะจมอีกหรือเปล่านะคะ เราก็จะ รออยู่ทางนี้เลย support เลย มันสิทิมหนูป่ะน่ะ โอ้หรือว่าเราจะกลับเลย อ่าแน่ไม่ดูสายไฟเลย หมุนแล้ว จริงๆอ่ะนั่งนั่งแบบนี้สนุกนะหนูชอบหนูชอบมากเลย โอ้ จมเลย ออกมาแล้วนะคะ อาจจะรอ จริงๆรถพี่เขาก็แต่งสวยเหมือนกันนะแต่งแบบนี้หน่อยๆแต่ก็ดูดี ดูดีในระดับหนึ่งเลย นะคะ เอาไว้เจอกันใหม่นะคะ โชคประพานิช น่าจะใช่นะคะ แล้วแล้วตอนนี้แล้วแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงคลิปสั้นๆนะคะ ก็มีโอกาสได้มาถ่ายเพราะบังเอิญมาเจอพอดีด้วยนะคะเพราะว่าหนูก็มาดูที่ที่จะเทดินถ้าวันนี้ฝนไม่ตกนะคะพรุ่งนี้ก็จะได้เทดินก็จะได้อัดคลิปลง ช่วงนี้ฝนตกเกือบทุกวันนะคะแต่ดูฟ้าแล้วน่าจะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะรอดหรือเปล่านะคะขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมนะคะแล้วฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ช่องปีใหม่ดั้มซิ่งด้วยนะคะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ